สอนนะ
ตลก
กดเข้าไปที่หน้าหลักนะ
เอาโทรกลับหน่อยสิ
กดที่กระดิ่งนี้นะ จะขึ้นคนที่ล่าสุด
ที่ให้จับอีกแล้ว
เราก็จับถ่ายนั่งคุยกันอย่างนี้แหละ
จะไปเข้าห้องน้ำอยู่โอ้
โอ๊ย ไม่บอกถ่ายผมไม่ค่อย
ตัวเองยังไม่ถ่ายเลย มีแต่ของคนอื่น
ถ่ายคนสนทนากันอย่างนี้แหละ
กดไปแล้ว
แต่แปลไม่ใช่หน้าที่ตรงนี้นะ
เออ
ส่งไปแล้ว ส่วนของพี่แป๊วนะคะ เวลาใครถาม ไลน์ ไอ ดี ก็บอก ไลน์ ไอ ดี คือเบอร์โทรศัพท์
สนทนาแล้วบอกอ๋อเตรียมใจเขากลับแล้วเหรอ ยังเหรอ
ยังเขาต้องไปถวายนั่นก่อน
ถ่ายรัดดาเขาด้วยถ่าย เพนไม่ใช่โอ้
ไม่ต้องสอนถ้าแป๊วถ่ายไม่ต้องสอนแป๊ว
เบื่อ
แป๊วไม่ใช่
เบื่อผู้สว พวกนี้ทั้งหลายนี่จริงเลย
ไม่ใช่ อ่ะพอละเวลาเขาถ่ายอ่ะเขาไม่เห็นหัวแต่แป๊วนี่เห็นหมดเลยแล้วมาสอนแป๊วทำไม
เอาให้ได้นะ
คนแก่ขี้งอนนี่เนาะ
เออ
น่าเบื่อ
จอมเป็นยังไงบ้างคะ
สบายดี
ไม่มา
ดูเลยดูก่อนที่แป๊วถ่ายเห็นชัดหมดเลยเห็นหัวเห็นหน้าเห็นอะไรตูดไม่มีเห็นหัว
เมื่อกี้อ๋อมีกาแฟเนี่ย
ถ่ายไหมนั่นน่ะ
ชาเย็นชาเย็น
ธรรมรัตน์
อ๋อ
ถ่ายอยู่ไหมคะเนี่ย
ถ่าย
มา มามา
เนี่ยถ่ายกิตตีเขาเนี่ย
เนี่ยเหรอ
เออเนี่ย
เอาที่สบายใจ
ชาไทย
นี่ร้อนๆเลย พอใส่น้ำแข็งกลายเป็นยาชาเย็น
โอ้พอพอพอ หวานกลัวหวานจัดไม่ใช่อะไร พอพอพอ ถ้าหวานต้องหวานจัดต้องเอาน้ำแข็งเติมนะ
ครับ
แกเอาผ้าถุงมา
เอาแล้วคนโอเข้าไปแล้วเหรอ
คุณ
โอ้ก็ไปแต่งตัว
อ๋อ
ไปแต่งตัวค่ะ
จะขึ้นอะไรนี่จะเป็นนวดแทน
อันนี้พี่เพนฝากคืนพระจันเถพระจันเถเอามาให้เมื่อเช้านี่นวด
ไม่ค่อยมีเวลานะบางทีเฝ้านะเฝ้านี่ไม่ไม่ได้ขาย
ใช่ไม่เป็นไรพี่
อืมอืม
กินข้าวยัง
กินแล้วกินส้มตำ
กำลังขึ้นนี่กำลังเริ่ม ยังเกินจะโยน นั่นเก่งโอม
กินแต่ส้มตำอย่างเดียว
อาหารเราก็มีหลายอย่างอยู่นะกินส้มตำ
อืม ไอ้วันนี้ทำไมโบมามาช้าวันนี้
มีธุระ
ออกไปหาหมอเหรออ๋อ
ชอบหมอ
อ๋อ
ชอบหมอ
หมออะไรวันอาทิตย์ออกหมอคลินิก
จุฬาหมอไอ้เลี่ยงไปคลินิกเอกชนนะ
ผมไปวันวันที่สิบสองต้องไปแต่เช้าไปหาหมอ ตามหมอนัด
แบบว่า
มันหมดแล้วที่จะหิว
แกงอะไรอ่ะ
แกง แกงแกงเขียวหวานที่เหลือเขียวหวานที่เหลือที่หม้อล้างเหลือแต่เอากลับไป